ลีลาสวัสดีเดอ้พอพ่อแม่พี่นอ้องกันเบิด์สกูสกคนเดอ้อมือนีก็มาพบพ่อน้องแหล่ตอนสวยๆแล้วพี่น้องเทียงเทียงแหละตอนนี้ก็นเนาะทางสาเพิ่นกากินขาวแล้ยวๆกำลังผักพรอเดอ้อพี่นอ้องมือนีก็เพิ่งทาสีคือเก่าพี่น้องคูสีทะเลแบบง,งามๆเลยสีเข้มๆนอะกันเลยพี่น้องเด้อเ <น lez S 1> พื่นเมต้เพิ่น,น,เ,นเริ่มทาสีตั้งแต่วานนี้เนาะพี่นอ้องแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เริ่มทาสีขาวก่อนแบบ ทาสองรอบเนะบาะบัดนี้บัทสุดท้ายก็เป็นสีฟ้านเลยเข้าไปเบ่งทางในน้ำกันพี่น้องทางนอกนี่จะว่าเพันทาแล้วแหละเนาะอากาศกระเดดเดดคือเกาไปเบ่งน้ำกันสีแบบงามเลยเนาะ ทางในสีทะเลคือกันเนาะแต่ว่าอยากสีอ่อนๆบุกเข็บเนาะพี่นอ้องพูดีงามเลยสบายดีเด้ยวันเด้อร์สบายดีเลย,เย,เลยกำลังทาสีอยู่เนาะสีชุดท้ายแล้ว,วะ่ะตัวนี้ ง,งาแมพน้องเลยทาทับสีชุดท่ายเลยทะเลอ่อนๆอยู่ทางหนอกอากาศแดดๆเข้ามาทางในสีมืดๆ่ย ก็อยู่ในเจแบบไม่ห่อ ข้างนอกเพื่อนมือตูเคนไก่เสร็จสิ้นแล้วห้องนี้เด้วยสะยังสิทาอยู่บ่กรื้อไวแล้วแหละอืมอืม <c oughs> เป็นทาทางนอกเนาะอือทางนอกกันยังสีดทาอีกรอบหนึ่งสบายดีเดอ้อ <c oughs> yeah าไฟทามาก็เริ่มงามแล้วเนาะใกล้สีเสร็จเตือนหหวเทาจะพื้นไปทางไหนเลยเนาะว่าผูเหลียวไปขนพื้นอยู่พี่น้องผูทางผูไก่ดินนายพมีพื้นพื้นแหละเตือหเทาพื้นตัดพื้น งามแล้วเพิ่นประตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นกะสวยกันสองคนทาทาั้งในทั้งนอกนี่ก็ยังโมแล้วเพิ่นยังสิทาอีกอยู่เพิ่นแบบทาจนมันได้พิ่นเลยพี่น้องเพิ่นมีแบบทาถักลายสีเมื่อวานนี้ทั้งน้องเล็กกะสวยเพิ่นทายอยู่แต่ว่า ท้าน้องได้กับ่เป็นบันไดพี่นองมีแต่เฮียนหูเบิงเพิ่นเห็ดนันแเละแบบฮากระยานมันบวง,งามเนาะพอทถ้งน้องใดญกับ,บ่เคยท่าทางในเป็นสีอ่อนๆงามงาม ากาศก็ห้อนๆเนาะนี่บดแล้ววั ่ต้นทาแเล็กๆยังออกเป็นสีขาวเนาะเพราะว่ายางบ่แห้ง <laughs> บาดบดบาดแดดอยู่ทางนอกอ่ะผักเมตู้เหมืนกับงามงามเป็นใส่พุโหดตลอดพี่น้องผักก็เลยงาม พื้นขวัดฐานเบิดแล้วเพื่นกหาตัดพื้นอีกให้ตู้เพื่นก็ได้ เงินยังหมดแล้วนเนาะยังคิทาทำอีกอยู่น้อไหนมาการ์นใหญ่ามาทาหองนี้น้ำแล้วเฮือนไม่เท่าไม่แพ้ทั้งนยอยีกทาบันนี้แล้วเลยบอกรู้ว่าไม่ชิได้ทาอีก อ่าราแล้วเรื่อมีแต่กเก็บจตซีแล้วกันเงนเดบ็ถ้าเราเก็บซีกับมงนเด็เรืเก็บตรงแค่คืนมัน,น,น,นก็แค่ตรงน้ห่าหมด อากาศห่อนๆพี่น้องมันนี่กะห่อนแห้งเลยรกได้แก่สิพี่นี่ยมาขาไปบนเฮกินตะกี้เนาะปัดยุงหลายบนนั้นแทบมันมาเนี่ยเป็นห่อนอากาศห่อนยุงแห้งหลายไปจังเนาะ ห้องที่สองแล้วก็มา่าทั้งนอกอีกอากาศแดดๆมานอกกันพี่นอกมาดูอากาศฮอนนห่แห้งผกักในตู้พัผกผูกเอ่นติดแล้วไปจัดผักหอมเปเนาะอันนี้พักนั่งตู้ เดี๋ยวขึ้นพักอะีรเอาน้ำเมตูเพื่อนเมื่อปลูกอยู่พี่น้องนี่มาเขีอเพื่อนมาปลูกเมื่อวานนี่นาะง,งามพักไม่ถท่าก็ได้พักกะงามเพื่อนกะงาม ไอพายพมีเพิ่นกนัอยู่ทางดินเพิ่นคนไหนพี่เนอะเสรตะนางหรือว่าตะค่ายนี่เลยเนาะทางน้องเหล่ก็เอื่นมาข่อยเป็นสอยกันมีเอลแรมไอเก่งเพ่นละตีเนาะาน้องเหล่ก็ไปหาเพิ่นอยู่แต่ว่าประทถ่ายคิปนำํำไม่ตูเพิ่นก็นไปหาตัดพื้น ลืมคำแล้วตอนนี้ก็ทางในแล้วแล้ก็มาทาทางนอกอนนเป็นอะไรเมื่อยบนอ้อมสอสูส้

มาแล้วบันเลพี่น้องเอ,อเ้ยมาตตัดพื้นสวัสดีแม่เท่ามาได้ตัดพื้นะออวะเดยตัดทางใดวันนี้ แต่ลายวะอือนี่แหละแล้ผิา่ลนนกันยังเกี่ยวข่าวคือคือว่าิ่นปั่นข่าวแล้วเหม็นบ่ไม่เท่าใั่เข้าเหนชินออไละมาแตยังบู้แหละเออหให้ไม่เท่าตันไม่ถ้านี่แหละละมาสามสีคนตนบ่ได้ใส่าเก ผึ่นกัเมื่อเกี่ยวเข่ายังสีมาคือเก่ามา,านแต่เห็นยานุมท่ไนเนี่นยแมาอดองผล่นกับแบบรวมง,งานแล้วผึ่ก็เมื่อเลยเพราะว่าผล่นกัพผ้าอ่น้ำพี่น้องพาเมื่อเกี่ยวเขา่อาอไม่ได้ยู่เนี่ยมือไหนกับพ้นตนัวได้คนะาะวาอนนี่ไม่กั ออา,านโมแน่นแม่ขนะึ้ตกมาแบบบาทเดียวก็มี <laughs> ขนาดพอแล้วมีโอกาสมีโอกาสจังเ <laughs> ง,งื่อส่นนทาางบางก้กจะโทรมาาาากกกวว่่อออ้้ออนนอ้้นนนนไไไดงงเซยยบ ไก่สิแล้วแล้วพี่น้องมาทาในหนาของน้ำตอนสุดท้ายแม่นบ่แม่นเราสุดท้ายกับแล้วกับนี่แต่เก็บอุปกรณ์ป้าไว้ไก่เสร็จแล้วเอื่นแบบมีแต่เก็บซีถูกเก็บซีกับมันแล้วเลยแล้วแล้วก็เหดเวิ่งใหม่บ่เหตุอย่างงบ้อนี้เข้าบ้าน ใจห้ามันนี่นระเบียบอืมในการต่อวางประตูเดี๋ยวเราให้กัน,เ,นเพื่อนอมเพื่อนกันมันได้ออกมันจะตัต้งแข้งเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่นอ้องยังจะทาในาหน้าห้องนำ้ำแล้วก็เสร็จสิ้นมาทาั้งนอกนี่ทั้งนอกนี่ก็แล้วอกแล้วเม่น,นบอนี่ งนอกอะแดงงามเลยหนาะบันนี้าม,มาบันนี้พี่น้องอะตอนนี้กริลืมคําแล้วพี่นอ้องเอาจากคลิปนี้ทางนองเหลสิขอตัวลาพี่ๆน้อนนี้ก่อนเด้อพี่น้อง้าน้องเหลวาพิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขอภัยไรก็ขอบใจทังพ่อแม่พี่น้องที่รับส้มคลิปงอนองเหลตั้งแต่ต้นจนจบที่โบาขามโฆษณาโดยจากคลิปนี้สิคอลาไปก่อนเด้อ ขอกคาคำว่าสบายดี